เดินมาตลาดสกลนครนะคะ คนยังน้อยอยู่เลย ยังไม่เยอะ นมสด นมสด จักสิซื้อยังกินดีเนาะ โอ้ เห็นแล้วขาหมู อ๋อ ขาหมูอีกแล้ว เบิ่งเด้อพระจันทร์ ดวงอาทิตย์กำลังสอดแสงเลยอะค่ะ จะสิซื้อยังดอก แวะมาก่อน เดินไปเรื่อยๆค่ะ ตลาดสกลนครเด้อค่ะเด้อ อุ้ยมะเขือเทศ โอ้เยอะเลย เนี่ย กองละสิบบาทเองเดี๋ยวมาซื้อ โอ้ น่าแซ่บมากเลยมะเขือเทศ เดี๋ยวไปเหมามะเขือเทศเขาดีกว่านะ สิ่งที่อยากได้เห็นแล้ว ตีกลับดีกว่าบ่มีอย่างเลย ตั๊กแตนทอดสามบาท ไม่มีอะไรที่เราอยากได้ อยากได้เห็นมะเขือเทศอยู่ค่ะ โอ้อันนี้ก็ห้าบาทสิบบาทเนี่ย ก็ราคาไม่แพงนะ ห้าบาทสิบบาทเอง ก็ไหนอ่ะ มีอะไรบ้างเอาหรือเปล่าเนี่ย ราคาเดียวกันหมดเลยเหรอคะ ราคาเดียวกันหมดเลยเนาะ ซื้ออันนี้เลย ไม่เลยค่ะ
เลือกดูก่อนได้นะครับสี่ครับ
อันนี้ดีกว่า ได้ซูชิไปกินแหละ ห้าสิบห้าบาทนะ อันนี้ จ้ะ โอ้ร้านมะเขือเทศอยู่ตรงนี้พอดีเนี่ย ซื้อมะเขือเทศไปด้วย ได้แล้วค่ะ ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะ เห็นร้านมะเขือเทศแล้ว ซื้อมะเขือเทศก่อน ขอบคุณนะคะ
จ้าเดี๋ยวนะ
อันนี้กล่องละสิบบาทมาเลยเหรอ
ขายละสิบบาท
ค่ะ อันนี้อันนี้
มะเขือส้มก็สิบ
เดี๋ยวมาเลือกก่อน หนึ่ง
อะลูก
สองกองมีหล่นด้วยอันหนึ่ง
อ่าใส่เลยค่ะ
<laughs> ก็ กินหมดไหมนั่น อันนี้ด้วยค่ะ ไปสามกอง สามสิบ สามสิบบาท เมื่อกี้ก็ซื้อไปแล้วมันนึกว่าไม่ได้แวะตลาดเนี่ย บัดนี้แวะบัดนี้ รีบมากนะแต่แวะค่ะ นี่ของกินแซ่บๆแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง รีบมาขอบคุณค่ะ เอาฟ้าวเมื่อก่อนบัดนี้ โอ้รถจอดอยู่พู กลับบ้านดีกว่าค่ะ โอ้ได้สามที ทางใดเนาะเขาเข้าเมื่อกี้ทางนี้เนาะ ดวงตะเวนอยู่ กลับทางนี้ดีกว่าเหมือนเดิม อุ้ยยัง อะไรเนี่ยเต้าหวยนมสดไม่เอาดีกว่าอ้วน ขอบคุณนะคะยาย ใช้ทางเขาค่ะ ตลาดแถวสกลนครค่ะพี่น้อง มาซื้อของ ไปไปเมื่อบาทนี่ มาสิคำ เบิ่งเด้อ มาสิคำจ้ะ โอ้เบิ่ง นี่ของในรถเต็มเลยนี่ ซื้อของเต็มเลย เพิ่มเติมอีกแล้ว อืม มีแต่แนว แต่แนวกิน ไปไปฝ่าเมื่อ สิหอดเวลาแหละ อู้เดี๋ยวรถไหล พี่น้องเอ้ย คุณดวงดวงตะเวนพุ่นนะ ฝ่าเมื่อฝ่าเมื่อ ไปกันเด้อค่ะ สตาร์ทรถก่อน โอ้ฮ้อนหลาย โอ้ ตลาดก็ได้ ของก็เต็มรถ แต่ของสดก็อยู่ใน ในถังถ้าบ่ในถังก็คือว่าเน่า เพิ่นสิฮอดเฮือนฮอดซ่านแวะ พอแห้งเพื่อนสิได้ถึงเฮือน แวะแล้วแวะอีกอยู่พี่น้องเอ้ยเอา โอเคนะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อมาดามขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อนค่ะมันสิมืดสิค่ำเด้อพี่น้องมึงตีล่ะ บ๊ายบายค่ะ